ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ
สูตรโบราณนะคะทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เรามาเข้าครัวกับคุณแม่นะคะมื้อนี้จะเสนอเมนูอะไรคะคุณแม่
ยำวุ้นเส้นสูตรโบราณ
สูตรโบราณนะคะทำเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องกันค่ะว่ามีอย่างแน่มื้อนี้อาจจะเป็นทะเลอยู่นะคะ ทุกคนไปเบิ่งกันค่ะ เครื่องเฮานะคะ ก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกนะคะ มีผักขึ้นช่ายเครื่องหอมนะคะ หมูสับน้ำมะนาวมะเขือเทศนะคะ แล้วก็หอมแดงมะนาวแล้วก็พริกนะคะตืมแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ทุกคนนี่เป็นน้ำเชื่อมสูตรอีแม่นะคะบอกนะคะ <laughs> นี่นะคะ เตรียมละเตรียมเครื่องแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะเบิงสูตรอีแม่ใส่อย่างแน่ เริ่มแรก
ใส่น้ำเชื่อมจ้า
ใส่น้ำเชื่อมซะก่อนนะคะ
ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง คนลูก
นี่เห็นมอนแล้วก็ใส่มะเขือนะคะมะเขือหรือว่าพริกนะคะ เดี๋ยวจะใส่จัก2 ช้อนก่อนนะคะบ่รู้ว่าจะ
จี๊ดๆไปเลย
เผ็ดเกินไปบ่ ทุกคนเห็นอยู่บ่นอน FC ว่าดูทิป แล้วก็ใส่ความนัวนะคะผงนัวจักหน่อยนะคะ ใส่พริกชู แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวค่ะทุกคนอันนี้ น้ำมะนาวประมาณหน่วยหนึ่งนะคะเดี๋ยวใส่ไปสักก่อนรู้ว่าส้มเกินไปบอ น้ำยำแบบบานๆนะคะอันนี้ละ จะบอกว่าใช้วัตถุดิบที่มีในครัวในตู้เย็นนะคะ ทุกคนที่จริงก็ต้องใส่หอมแขกหรือว่ามะเขือเทศหน่วยใหญ่เนาะแต่ว่ามันบ่มีค่ะตอนนี้มี <laughs> มะเขือเทศหน่วยน้อยนะคะ ซื้อมาหลายไปคลองถมเมื่อเราซื้อมาเพิ่นขายหลายหลายซื้อมา10 บาทได้ตั้งหลายนะคะแล้ว
เติมความนัวอยู่ในเหนือลูก
เพิ่มความนัวอีกใส่ปลาร้าพอใส่บ่มักปลาร้ากะก็ต้องใส่ตามกันเลยนะคะ PFC หลักๆก็มีน้ำเชื่อมน้ำปลาผงชูมะนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปพริกกระเทียม นี่ ใส่หมูสับค่ะ อาจจะขออภัยมุมก่อนจะหน่อยนะคะเพราะตั้งถ่ายนะคะ ทุกคน ก็จะมุมแปลกๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่กุ้งกับใส่ปลาหมึกกันเลยจ้า อีลาแกะเองค่ะคุณแกะวสันพอดีมีคนมาขายให้โอ้ทุกคน
คนลูก
เสร็จแล้วแซ่บ
อืม
ยำวุ้นเส้นหมูสับกุ้งหมึกนะคะซื้อเมนูโบราณ ควรขั้นตอนปรุงแล้วนะคะบัดนี้ก็จะใส่เครื่องหอมกับมะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะทุกคนแล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็โคเลโคเลค่ะทุกคนโคเลแปลว่าอะไรโคเลแปลว่าคนนะคะทุกคนนี่ก็พร้อมกับวุ้นเส้นนะคะอันนี้ลวกแล้วเรียบร้อย ใส่วุ้นเส้นค่ะทุกคน
อ่า
ป้าทุกคนเป็นแต่แซ่บบ่ไปค่ะเดี๋ยวไปกินน้ำกันนะคะบัดนี้กองนะ เส้นดูดน้ำไปหมดแล้วจ้าเราทุกคน วุ้นเส้นดูดน้ำไวมากนะคะ ก็จะขาดเป็นกุ้งแดงกับ ถั่วดินนะคะ ถ้าเกิดโบราณโบราณอีหลี แต่นี่ก็ แซ่บแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเสร็จแล้วค่ะยำวุ้นเส้นสูตรโบราณทำเมื่อวานบอกโบราณไปก่อนละเล่นนะคะ <laughs> ทุกคน มาค่ะสูตรเด็ดนะคะนี่เป็นสูตรของอีแม่นะคะโบราณฉบับบ้านอีลานะคะ ทุกคนไม่รับความเห็นต่าง <laughs> หยอกๆนะคะเดี๋ยวเอามาซิมกันเลยนะคะอีลาเริ่มซิมน้ำมันก่อน โอ้โห เผ็ดนะคะเผ็ดแล้วก็แซ่บ มาทุกคนมาวุ้นเส้นเดี๋ยวมาซิมมาซิมมาซิมมาเด้อค่ะกินนำกันเด้อค่ะ แซ่บเดี๋ยวเรามาซิมกุ้งตัวเบิ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาซิมกุ้งตัวใหญ่ค่ะทุกคนขออนุญาตนะคะ มาอันนี้ละ แกะเองตั้งแต่ดึก <laughs> ดีมากหนึบอีลาลวกพอดี นึบๆนะคะทุกคน แบบบะซุกป่านไหนนะคะ แบบหาแต่ซุกเลยประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ปลาหมึกนะคะ แซ่บ มาค่ะพยากินนำกันนะคะ ประทานนี้ราคาบ่แพงค่ะ 8,000 เนาะ <laughs> นะทุกคนมากินนำกันเลยค่ะ ถ้าพี่ซียังกินอยู่กับคอมเมนต์บอกกันได้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ลาขอตัวกันด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เอ็ดเมนูอย่างคอมเมนต์ไว้เลยเด้อบ๊ายบาย โซลูกข้างหลังงามบอนี่นะคะงามบอ อาจจะติดใหม่ค่ะทุกคนโซ BFC บ๊ายบายค่ะ นี่คุณยาย
ยำเพื่อนี้
ยำวุ้นเส้นโบราณ
เออยำวุ้นเส้นโบราณเดี๋ยวซิมก่อน
ได้คุณยายซิม
มันสิแซ่บอยู่บ่ คือเป็นตาแซ่บอยู่ อืมแซ่บมันเพอเอฟซีมันเพอ
ทำด้วยกันค่ะเป็นนายายเผ็ดไหม
แซ่บ อืม แซ่บพอดี
พอดีไม่เผ็ดนะคะทุกคนนี่
ไม่เผ็ด
มามามาค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกัน
อ๋อ แซ่บแซ่บ
มาเด้อมาเด้อพอดีนะชาติมาซาซามาเด้อกินยำวุ้นเส้น
บ่มาชิมมึงดู
เออไปเอาอัน ตอนซ้อมกับจานมา
คือเป็นแต่แซ่บแท้ชิมมึงดู
กินเลย
โอ้กุ้งตัวใหญ่เนาะ
กุ้งตัวหวานหวาน หวานแล้วมันสด
อืม
มันก็พอแล้ว
ใช่ปะ
อืม
สุดยอดนะ
จ้ะ
เยี่ยมเลย
ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย